สุดยอดงานเสวนา Franchise Jump Up เปิดมุมมองแนวคิดจากประสบการณ์ตรง เจ้าของแฟรนไชส์ตัวจริงเสียงจริง เช่น แฟรนไชส์มารุชาชานมไข่มุกทำอย่างไรให้เติบโตกว่า หนึ่งพันแปดร้อย สาขา แฟรนไชส์ก๋วยเตี๋ยวเรือปัญจรสสร้างรายได้แบบ Passive Income กับกลยุทธ์สูตรเดียวอร่อยเหมือนกันทุกสาขา เนื้อหาครบจบในที่เดียว เน้นสอนให้คิดวิเคราะห์ทำเป็นนำไปใช้ได้จริง เผยทุกแง่มุมของการสร้างแฟรนไชส์ผ่านกรณีศึกษา แลกเปลี่ยนความรู้กับผู้เชี่ยวชาญ และที่ปรึกษาธุรกิจแฟรนไชส์กว่า หนึ่งร้อย แบรนด์
จะไม่ได้รอให้มันพร้อมก่อน ถ้ารอพร้อมก่อนก็ไม่รู้จะพร้อมตอนไหน เหมือนอะไรที่เป็นโอกาสที่เข้ามา ผมเปิดร้านได้ประมาณสัก สอง เดือนนะครับ ลูกค้าก็มาถามซื้อแฟรนไชส์ ตอนแรกผมจะขายสักวันละ ยี่สิบ แก้ว สามสิบ แก้ว เปิดไปสักวัน สอง วันในวันละ สองถึงสามร้อย แก้ว ผมเปิดช่วงประมาณปลายปีพฤศจิกามั้งครับ สิ้นปีผมมีประมาณ หกสิบ สาขา ผมจะรู้ว่ากลุ่มลูกค้าผมเป็นใคร สินค้าผมขายให้ใคร
จุดที่ทุกคนจะสำเร็จได้นะคะ มันมีอยู่จุดหนึ่งอะถ้าเรารู้ว่าปัญหาเราคืออะไร แล้วเราแก้ได้อะค่ะ เราก็จะผ่านมันไปได้ เหมือนแบบวันนั้นย้อนไปเมื่อ เจ็ด ปีที่แล้ว รสชาติอาหารเรามันไม่นิ่งอะเราก็คิดค้นน้ำปรุงรสขึ้นมา จนเราได้สูตรที่นิ่งแล้ว เราก็ขยายสาขาไปสาขาที่สองเลย แล้วทำยังไงเราถึงจะดูแลได้ด้วยตัวคนเดียว ที่จะไม่ต้องไปยืนลวกก๋วยเตี๋ยว ไม่ต้องไปยืนเฝ้าเด็ก ทุกอย่างมันคือระบบ แฟรนไชส์ซีต้องรู้เหมือนเรา เขาก็จะทำได้ตามมาตรฐานของเรา
เพื่อนๆที่สนใจอยากพัฒนาร้านให้เป็นระบบแฟรนไชส์ อยากสร้างแฟรนไชส์ ขยายสาขาสร้างมาตรฐานร้านสาขา คอร์สเรียนแฟรนไชส์อันดับหนึ่ง Franchise Jump Up สองวันเต็ม พร้อมเวิร์กช็อปสร้างความมั่นใจ ทำแฟรนไชส์ได้ ขายแฟรนไชส์เป็น จัดงานโดย thaifranchisecenter